กับเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางจุฑาพัตธน์ เมนะสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตที่ห้าพรรคเพื่อไทย ดิฉันขอหารือท่านประธานด้วยกันสองเรื่องดังนี้ค่ะ ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายทองนายทรงสรรรูปสมผู้อำนวยการโรงเรียนกู่แก้ววิทยาและนายบุญส่งจันทสุขนายกเทศมนตรีตำบลกู่แก้วอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีเนื่องจากในช่วงฤดูแล้งในเขตพื้นที่บ้านกู่แก้วหมู่ที่เจ็ด อำเภอตำบลบ้านจีดอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีมักจะประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคซึ่งแหล่งน้ำจากบ่อบาดาลและระบบประปาที่มีอยู่ก็ยังไม่เพียงพอปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าวเทศบาลตำบลกู่แก้วได้ลงพื้นที่สำรวจร่วมกับทางโรงเรียนและประชาชนในพื้นที่ ความเห็นต้องการต้องการให้ขุดลอกหนองโรงเรียนกู่แก้ววิทยาซึ่งมีพื้นที่ สามสิบเก้าไร่ให้เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำและนำมาใช้ผลิตน้ำประปาในชุมชนอย่างเพียงพอเนื่องจากเทศบาลตำบลกู่แก้วมีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะทำโครงการดังกล่าวนี้ได้ดิฉันจึงขอนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยพิจารณาจัดสรรงบประมาณให้กับเทศบาลตำบลกู่แก้วเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จด้วยค่ะประเด็นที่สองดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายคำพันธ์จันลาผู้ใหญ่บ้านคำน้อยหมู่ที่สี่บ้านตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเนื่องจากราษฎรในหมู่บ้านสามร้อยครัวเรือนประชากรพันกว่าคนได้รับความเดือดร้อนในการ ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคเป็นประจำทุกปีเพราะหมู่บ้านคำน้อยตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีมีแหล่งน้ำไม่มีแหล่งน้ำหรือสระน้ำขนาดใหญ่ไว้รองรับเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งปัจจุบันนี้ก็ใช้การขุดบ่อบาดาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในหมู่บ้าน แต่ก็ยังไม่เพียงพอประชาชนในหมู่บ้านได้มีมติร่วมกันอยากให้มีสระน้ำขนาดใหญ่เพื่อจะได้กักเก็บน้ำและผลิตน้ำประปาใช้ในหมู่บ้านอย่างเพียงพอแต่ก็ไม่มีงบประมาณที่จะทำโครงการนี้ได้ ดิฉันจึงขอนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงไปสำรวจและจัดสรรงบประมาณเพื่อขุดสระน้ำขนาดใหญ่และจัดทำระบบประปาเพื่อแก้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนบ้านคำน้อยด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ